รับความเดือดร้อนในเรื่องของการกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษานะครับสถาบันการศึกษาแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยมาทราบข่าวทีก็ผ่านมา10 ปีแล้วกระทั่งมีหมายศาลมานะครับแล้วก็ได้มีคำสั่งให้ชำระหนี้แต่ตอนนี้ด้วยความลำบากของจำเลยนะครับตอนนี้ต้องแบ่งก่อนนะครับท่านผู้ชมครับมี2คดีคดีแรกเนี่ย คุณแม่นะฮะดวงพรเนี่ยท่านเป็นจำเลยที่2ในฐานะบุคคลค้ำประกัน2คดีนะครับแต่ส่วนของคุณธัญรัตน์เนี่ย1คดีซึ่งเป็นผู้กู้เองนะครับเมื่อกี่ปีที่แล้วครับผม
10 กว่าปี
ครับผม10 กว่าปีที่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยที่เราอยากจะไปเจรจากับเขาเนี่ยเพราะเราเป็นหนี้เขาถูกต้องไหมครับก็หาทางออกยังไม่ได้นะครับก็เลยมาที่สมาคมสื่อมวลชนออนไลน์มูลที่พระศิวลีศิลปินดาราสายบุญแล้วก็เป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทภาคประชาชนแขวงช่องนนทรีย์เขตยานนาวากรุงเทพมหานครนะครับที่จะทำเรื่องประสานงานนะครับไปหน่วยงานที่มีการเป็นร้องมาเป็นโจทก์ร้องมานะครับเราเป็นจำเลยเพื่อจะขอความอนุเคราะห์การเจรจาไกล่เกลี่ย